มาครับ สวัสดีทักทายคุณผู้ดูทุกคนกันด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gameza007 นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ และปืนที่ผมจะมาเล่นในวันนี้คือนี่เลยฮะ ปืน DRH ส่วนของแต่งนี้ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กด stop แล้วก็ไปตั้งตามกันได้นะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าจะตั้งอะไรนะ เอาจริงผมเอามาจากเซตนี้เลย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับ ตามที่ top serv เขาตั้งกันนะ ก็กดไปที่อุปกรณ์แนะนำแล้วก็กดตามเขาไปได้เลยเนี่ย <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนอะไรก็มาลองดูแล้วนะ ก็ perk นี่ผมใส่เป็น reload เร็วก็เหมือนกันนะครับ magazine นี่ไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรดี แต่ ดูไปดูมาแล้วไม่รู้ดิ ผมว่าใส่เป็นอันเดิมนี่แหละครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม let's go มาเกมแรกได้เป็นโหมด ABC นะครับ Domination ยึดกันไปเลยเหมือนเดิม มาดูว่ามันจะพอที่จะยิงใครได้ไหมนะผม <laughs> ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันลองมาถึงก็เนี่ยลองเล่นเลยครับ โอ้โหโอ้โหยืนกันเต็มเลยครับ2คนนี่เนี่ย เรียบร้อยครับ B เคลียร์ B เคลียร์ อ่ะฮะยึดไปเลยเพื่อนเฮ้ยข้างบนข้างบนมาโอ้โห ปืนประเภท Assault นี่มันแรงดีจริงๆเลยแฮะเอโดนเอโดนมาผมมาแล้วที่ไหนอะ เอ้าไหนอะผีหลอกวะเนี่ยอ๋อนี่อยู่ในมุมครับ <laughs> ยึดคืนไปเลยครับผม เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงมาหนึ่งคนมาหนึ่งคนมาหนึ่งคน เฮ้ยโอ้โห โดนอัดด้วยหมัด แม่มนี่คนนี้นี่เอาคืนแล้วกันนะครับ headshot โอ้โห ปืน Assault นี่มันก็ดีอย่างนี้เนาะยิงแบบระยะไกลแล้วก็ damage จัดจ้านนะครับ วางไป ไปครับ เขาจะมายึด A ครับเขาจะมายึด A เขาจะมายึด นู่น อีกนัดเดียวก็น่าจะตายมั้ง ไหนอะ ช่างมันแล้วกันครับไป ยึด C กันดีกว่า C โดนยึดคืนแล้วอะจริงๆมันก็เป็นจุดของเขาแหละนะแต่ว่าเราไปยึดมา โอเคจบครึ่งแรกไปแล้ว เร็วมากเลยครับ ไป ไปเอาเอ้ยมีคนมา ไหนวะนี่ ผมรอนานมากแล้วไปเล่นดีกว่าครับเฮ้ยตรงนี้มีคน สวยครับ อุ้ยตรงนั้นมีอีกหนึ่งคนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นครับพี่ เฮ้ยเอโดนเอโดน เอโดนนะเพื่อนไป อุ้ย อย่านะ เกือบไป เอาโอเคครับเพื่อนเคลียร์ไปแล้ว มายึดคืนยึดคืนยึดคืน ข้างหลังจะมีคนมาป่าวะ โยนไปนี่มาหนึ่งคนครับ ต่ำ <laughs> โดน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  เฮ้ยได้ยินเสียง ดีนะที่หยิบปืนมาทัน เอ้าสวัสดีครับวิ่งไปไหนอะพี่วิ่งไปไหนครับเอ้ย ซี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  จวบ นี่แน่ โอเค ใช้ของมาเลยแล้วกันนะ โอเคจบไปแล้วครับ สำหรับเกมแรก มาครับรอบนี้ได้เป็น hard point นะยึดจุดเหมือนกัน <laughs> อธิบายทุกรอบที่เล่นทุกคลิปเลยนะ <laughs> หวังว่าหลายๆคนคงจะรู้แล้วนะครับว่าโหมดไหนเล่นยังไงนะ มีหนึ่งคนตรงนี้สวยครับผม ได้ assist รอจุดตรงนี้เอาจริงยึดยาก แบบง่ายๆ <laughs> งงไหมครับยึดยากแบบง่ายๆคือ มันก็มี <laughs> เดี๋ยวมีที่ให้แอบแต่ว่า โอ้โห <laughs> ปืนมันแรงดีจริงๆเลยฮะ นี่เกือบนะเกือบ เอาเพื่อนนู่นผมว่าอยู่เห็นในมินิแมปแวบๆอยู่ตรงนั้นนี่เอง แหม ไม่ต้องขึ้นสโคปยิงไปเลย อุ้ยโอ้โหใครโยน ใครโยนฝุ่นอะไรมาวะเนี่ย เดี๋ยวต้องหามาเล่นบ้างแหละ นี่เนี่ย Minor Asset เอ้ย เพิ่งเกิดหนึ่งคนสวยครับ ตรงนี้มีหนึ่งคนยิงเพื่อนเราเหรอ นายยิงเพื่อนเราเหรอ เห็น นี่แน่ ข้างในมีหนึ่งคนอยู่ไหนวะโอ้โห เออสวยอะ เอาวะ ยืนใกล้รถไม่น่าจะใช่เรื่องที่ดี <laughs> ยิงไงไม่โดนเลยอ่ะ นี่แน่ last shot แฟดก็มา เฮ้ยข้างบน ไหนวะ โอ้โหเฮ้ย <laughs> โรยอันนี้ฟลุกครับฟลุกจริงจังเอ้านี่แน่ นี่ เข้ามาได้แล้ว ดักไปเลยแล้วกันนะ มีซุ่มอยู่หนึ่งคน รอดไปได้ไงเห็นนะเห็นโอ้ยเดี๋ยวแฟด <laughs> อีโยนดักทางเข้าไปเลย มีหนึ่งคนสองคน แต่ พาอะไรกลับมาระเบิดเบิด อุ้ยอันนี้ฝุ่น เข้าไปเด็ด เอ๊ะหายพอดีครับ โยนไปก่อน โอ้โหอะไรจริงจังวะเนี่ย ไหน แพ้ครับ มาครับ ลองกันอีกสักเกมแล้วกันนะ กับ ABC เหมือนเดิมเอ้ยหลังคา หน้าต่างดิหลังคาที่ไหนเล่า โอ้โหตรงนี้มีคนบวกกันครับลาดมาเก็บงานครับผม มาเก็บงานนะครับ โอ้โห B <laughs> เอ้ย ไปไหนครับไปไหนครับ อุ้ยใจเย็น ไป <laughs> พี่โดดมาขวางมาโดนกระสุนเองนะผมไม่เกี่ยวนะ น่าจะเคลียร์แล้วนะครับไป โอเคสีก็เคลียร์ครับ กลับไปจุด เรามีมุมเล่นนะโทษที สวยเพื่อนสวยสวยสวย มีคนหนึ่งมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งอี เกือบยิงกันนะเพื่อน นี่แน่ headshot โอเค A ว่างครับ A ว่าง มาวะเอ้ยสไลด์มาเลยครับพี่ <laughs> เอ้ยหมาโอ้โห ผม <laughs> เดินวนมาเล่นๆเผื่อมีหนึ่งคนมีหนึ่งคนอี snipe ครับ เอ้ยไม่ใช่ snipe นี่หว่าไอ้ปืน LMG อะไรสักอย่างครับ โอเคจบครึ่งแรกพอดีครับ เฮ้ย นี่ <laughs> ให้เพื่อนแทงนะ มาไหมโอเคอุ้ยไหนอะโอ้โหไม่เห็น นู่นสวย ก็ยังพอยิงได้อยู่นะ มันก็พอเอาไปเล่นได้ครับนี่คนนี้ใช่ไหมที่ยิงเราเมื่อกี้ เรียนจุดบ้างนะครับพี่ชาย ไปไหนอะ เดินผ่านไปเฉย <laughs> สองรอบแล้วว่า ของขึ้นเหรอครับ ติดอะไรวะเนี่ยโดดไม่โดนหน้าต่างสักที นี่สวยครับ มีหนึ่งคนมีหนึ่งคนนี่ยิงก่อนได้เปรียบสไน โอ๊ย อันติ เกราะมีเกราะ <laughs> นัดสุดท้ายพอดีครับเอ้าเกราะอีกแล้ว แหมเราเข้า ไม่ไปก็ได้ครับถ้ามันยุ่งยากขนาดนี้ ไหน ถืออะไรลูกซองไม่ใช่เอ้ยลูกซองจริงด้วยฮะ โอ้โห2คนนี่เก็บไป1อีกคนนึงจะตายแล้วนะเพื่อน ยิงเลยยิงมันเลยไหนอะ เอ้ยระเบิดแฟลกหรือสตันอะไรไม่รู้แหละหลบก่อนไม่ใช่เรื่องที่ดีที่จะยืนโดนนะ มาไหม มาไหม มีคนไม่มาไม่มา เดี๋ยวสไนโผล่ทางเดิมอีก เฮ้ยอะไรแวบๆโอ้โหเต็มเลยเชียร์2คน เอาทีละคนแล้วกัน <laughs> ดันได้2ไง <laughs> เฮ้ย กำลังจะเปลี่ยนลูกพอดีเลย เฮ้ย คนเดิมใช่ไหมเนี่ยคนเดิมใช่ไหมครับ น่าจะใช่โอเคจบแล้วครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับปืน DRH ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ